สวัสดีครับเดย์ทุกที่ครับ วันนี้นะฮะ ก็ยังใส่เสื้อตัวเดิม แล้วก็ คือเรื่องเนี่ยมันละเอียดเวลาเล่าผมเล่าจบเป็นเรื่องๆผมจะต้องไปนั่งนึกว่า แต่ละเรื่องเนี่ยมันมันมันยังไง มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งผมเคยทำคลิปลงไปแล้วแหละ อันเนี้ยนะ จะเล่าคร่าวๆให้ฟังอีกทีแล้วกัน มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งครับเขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยต้องเดิน อุ้ย กล้องสั่นเลย แม่เขาเนี่ยต้องเดินแล้วก็ใช้เก้าอี้ลากนะ เป็นอย่างนั้นมาห้าปี สรุปไหว้คุณแม่บุญเรือนทุกวัน อยู่ปีสองปี ทุกวันนี้ปั่นจักรยานป่อเลยนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์จริง นะฮะ แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนที่เป็นเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าที่ มีผู้พิการที่เดินไม่ได้นะครับ ขับรถมาที่วัด คือขึ้นไปไหว้คุณแม่ไม่ไหวเพราะเดินไม่ได้ เต็มที่ก็ได้แค่ข้างล่าง เข็นรถเข็นเอา ลูกเขาเนี่ย ลูกเขาเนี่ยก็ ถามว่าแม่ว่าหิวน้ำไหมเดี๋ยวมันแม่ก็บอกหิว ก็ลูกก็ไปซื้อ ซื้อน้ำนั่นเนาะ ทีนี้กลับมาที่รถแต่แม่ไม่อยู่ ก็เลยงงว่าแม่เดินไม่ได้แล้วแม่ไปไหนวะ เอ่อทีนี้ก็เลยเดินวิ่งขึ้นไปที่ศาลา ก็ไปเจอแม่นั่งกราบ คุณแม่บุญเรือนอยู่ ทีนี้ก็เลยถามคุณแม่เขาว่า แม่แม่มาไงอ่ะ บอกเอ้า ก็มีมีแม่ชีคนหนึ่งไปไปจูงเขามา บอกแล้วเขาพาแม่เดินมาเหรอ บอกใช่ ก็เขาบอกแม่ว่า อยากขึ้นไปไหว้ข้างบนไหม แม่ก็บอกว่าอยากไปแต่ฉันเดินไม่ได้ ฉันเดินไม่ได้แล้วฉันจะขึ้นไปยังไงเขาบอกเดินได้สิ แม่แม่ชีกล่าวกับผู้หญิงชราท่านนั้นนะว่าขึ้นได้สิ มาแล้วเขาก็เอามือ รู้สึกว่าจะมาคำที่ ที่ที่ที่ขานะ แล้วก็จูงขึ้นไป ทีนี้ลูกด้วยความที่เป็น เออแบบงงว่าเฮ้ยแม่กูขึ้นมายังไง ทีนี้ก็เลยถามแม่ว่าใครเป็นคนจูงขึ้นมาแม่คือคนไหน ทีนี้ในในในศาลาก็มีรูปอยู่ แม่ก็เลยหันไปชี้ที่รูปนะครับว่านี่ไง แม่ชีแม่ชีนี้ไงก็คือคุณแม่บุญเรือนนะครับ มาปรากฏกายให้ท่านเห็นแล้วก็ จูง ผู้หญิงชราท่านนั้นนะหรือคุณแม่ของผู้หญิงคนนั้นนะ ขึ้นไปไหว้คุณแม่บุญเรือนด้านบน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมดูมาทุก อี พี แล้วก็ จะมีเรื่องเล่าประมาณเนี้ยอยู่ ซึ่ง ผมเนี่ย เจอคุณแม่บุญเรือนแต่ละครั้งนะ มันแปลกๆมากๆบางที เรื่องเรื่องบางเรื่องมันก็แปลกมันแบบว่า บางทีผมก็บ่นๆนะนะคุณแม่ครับผม เดือนนี้เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวผมจะต้อง ผมพูดอะไรผมก็พูดเหมือนเราพูดกับบอกแม่เราอะเหมือนบอกแม่แท้ๆคุณแม่ครับเดือนนี้ลูกทำงาน ได้ไม่หลายวันนะลูกต้องเดินทางไป ต่างจังหวัด ขอให้มีอะไรดีๆเข้ามา คุณเชื่อไหมว่าผมเดินทางไปกาฬสินธุ์วัดหลวงปู่ศิลา ไปงานปลุกเสกนะครับ ผมพูดกับคุณแม่เสร็จปุ๊บประมาณ ไม่เกินบ่ายสอง แล้วผมก็ขับรถไปที่นครปฐมไปบ้านพ่อผมนะ ผมก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเอารถที่มันเป็นเกียร์ออโต้เพราะ ไอ้รถกระบะผมมันเป็นเกียร์กระปุก ผมก็ไปเอารถที่มันเป็นเกียร์ออโต้เพื่อจะเดินทางไปกาฬสินธุ์ผมก็นอนเล่นโทรศัพท์เปิดไลน์แอดดูไอ้ลูกค้าส่งพระมาหรือเปล่า ก็เปิดไปปึ้ง คุณเชื่อไหมว่า พระพุทโธเนี่ยเข้าผม แล้วเข้าอยู่ใกล้ๆวัดหลวงปู่ศิลาด้วย เอออันเนี้ยแบบพีคในพีคเลย แล้วผมถามเจ้าของเอาราคาเท่าไหร่ เป็นพิมพ์ใหญ่ใบลานด้วยนะ เจ้าของเปิดราคามา ผมบอกเจ้าของว่าโอเคผมซื้อ นะครับ ผมบอกเขาเลยว่าโอเคผมซื้อราคานี้ ผมไปกาฬสินธุ์พอดี พระอยู่ห่างจากวัดหลวงปู่ศิลา สามสิบโลถึงสี่สิบโลประมาณนี้ไม่เกิน ก็ได้ทำการซื้อขายกัน นะฮะได้ทำการซื้อขายกันจบ มีกำไร คือทำงานวันเดียว อยู่ได้อะอยู่ได้เลยแล้วกันค่าใช้จ่ายหมดเลย ทำงานวันเดียวสบายเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผม ผมไม่จำเป็นต้องมาแต่งเรื่องมาบอกทุกท่านให้ทุกท่าน ย้อนโปรไฟล์ผมกลับไปดูก็ได้ว่าก่อนที่ผมจะมาเล่นพระผมทำอะไรมาบ้าง นะครับ ก็คือ มันได้มาแล้วก็เอ้ย ทำไมมันได้มันได้ขนาดนี้วะทำไงทำไมมันถึงได้ ทั้งทั้งที่อ่ะก็ตั้งแต่เคสสามแสน ที่เคยเล่ามาแล้ว มันได้มาหมดทุกอย่างอะจนทุกวันนี้นะผมขอคุณแม่บุญเรือนผมขอเรื่องเดียวเลยคือ ไอ้ขอไม่ใช่เรื่องเดียว ขออยู่แบบว่าอยู่ในลูปเดียวกันเลยก็คือ หนึ่งคือขอให้ค่าใช้จ่ายในแต่เดือนลูกรอด ขอให้สุขภาพลูกดี ไม่เจ็บไม่ป่วย อันนี้คือสิ่งที่ขอท่านทุกเดือน นะครับ พี่ๆท่านไหนที่อยากเข้าไปกราบท่านก็ไปได้นะ อ่า เรื่องเรื่องทำบุญกับคุณแม่ที่วัดที่ผมเคยเล่าเรื่องโรงทานนะ ผมบอกได้เลยนะครับว่า มันมีอยู่ประมาณสักห้าเดือนติดที่ทำโรงทาน ไอ้เคสเคสที่ไปกาฬสินธุ์นี่ก็เคสแรก เคสเอ้ยเออใช่ใช่เป็นเคสแรกๆเคสที่ไปกาฬสินธุ์เนี่ยพระเข้า ขายองค์เดียวรู้เรื่องเลย เคสที่สอง ผมเดินทางไป เที่ยว นะฮะผมเดินทางไปเที่ยวโดยพาหลานๆไปเที่ยวหลังจากที่ทำบุญคุณแม่เสร็จสมมุติว่าทำวันเสาร์นะสมมติรอบนี้ทำวันเสาร์ผมจะทำไม่เสาร์ก็อาทิตย์อยู่สองวันเนี่ย ผม ทำบุญเสร็จวันเสาร์แต่ผมรู้ในใจผมอยู่แล้วนะว่า ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ต้องมีอะไรดีๆเข้ามา มีจริงๆ ผมเนี่ยขับรถไป จะไปเพชรบุรีนะครับแต่ว่าผมก็ไปแวะเปลี่ยนรถที่นครปฐมเหมือนเดิมเพราะว่ากระบะผมสมาชิกเนี่ย นั่งกันเยอะ มันอึดอัด ผมก็เลยเข้าไปเปลี่ยนรถแล้วก็ไม่ได้สนใจไลน์แอดอะไรของผมเลยนะ วันนั้นตอนนั้นเวลาประมาณสักสิบเอ็ดโมงได้ อ่า ทีนี้ ผมก็ขับรถจากนครปฐมเนี่ย ออกไปสักประมาณ บ่ายเที่ยงเที่ยงเที่ยงกว่าไปถึงชะอำก็ประมาณบ่ายสองโมง ผมนั่งเลื่อนแชท คุณเชื่อไหม ผมนั่งเลื่อนแชทแต่ก่อนที่ผมจะเลื่อนแชทเนี่ยผมก่อนถึงนครปฐมผมพูดกับคนในรถไว้คือพูดกับแม่ผมแหละพูดกับแม่ เนี่ยในวันนี้คอยดูนะเดินทางไปอ่ะเดี๋ยวขอพรคุณแม่หน่อย ผมก็เลยบอกว่าคุณแม่ครับ ลูกกำลังจะไปเที่ยวชะอำนะ ขอให้มีพาเขาลูกหน่อยนะครับลูกจะได้มีค่าเที่ยวค่ากินค่าใช้ เพราะไปครั้งหนึ่งก็หมดเยอะเพราะสมาชิกในบ้านผมเยอะ นะครับ ผมก็ไป แล้วผมก็ เอ่อ ขับรถไปถึงประมาณบ่ายสองใช่ไหมผมนั่งดูไลน์แอดผม คุณเชื่อไหมว่า มีพระพุทโธพิมพ์ใหญ่ใบลานอีกหนึ่งองค์ เป็นพิมพ์หายากเข้าผม พระองค์นี้ อยู่ที่ สวีชุมพร แล้วผมอยู่เพชรบุรีพี่ว่าผมต้องทำไง ผม ใจอยู่ไม่สุขเลยเพราะว่าเราต้องการซื้อพระองค์นี้ เรารู้แล้วว่าพระแท้ ทีนี้ หลานผมมันก็เล่นกันอยู่ผมว่าโอเคเล่นไปก่อนสองชั่วโมงเดี๋ยวขอคุยกับ ลูกค้าให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าถ้าดีลกันโอเคแล้วนัดดูตัวจริงเลย คนที่ส่งพระมาขายผมมันจะรู้อยู่แล้วนะถ้าไม่เดินทางมาเองคุณต้องส่งพระมาหาผมหรือไม่ก็เดินทางมานะครับหรือถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็จะเจอกัน คือหนึ่งคือ พระองค์เนี้ย คุยราคากันเรียบร้อยแล้ว เหลืออย่างเดียวคือดูตัวจริงแล้วจ่ายตังค์ ผมก็ไปเลย ชวีชุมพรผมออกจากชะอำประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นอ่ะถึง ถึงชุมพรสี่ทุ่มนิดๆซื้อขายกันจบเสร็จปุ๊บ มีกำไรเยอะด้วย เยอะด้วย เออ มีกำไรเยอะด้วยนะฮะแบ่งกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งมันมันเป็นอะไรที่บังเอิญแล้วผมก็แบบ มันมันเป็นเรื่องที่บางทีมันก็ มันง่ายเกินไปเพราะว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ดีนะเจอชีวิตอย่างนี้ทุกวันอย่างอย่างเดือนนี้ไม่ได้เจอชีวิตแบบนั้น เดือนนี้ผมเป็นเดือนที่ใช้เงินเยอะมากนะครับเพราะว่า เราต้องใช้เงินเยอะเดือนนี้ใช้เงินเยอะมากๆเงินแต่ก็บอกคุณแม่คุณแม่ครับเดือนนี้ ลูกใช้เงินเยอะนะ ยังไงก็ขอให้ลูก เอ่อ ผ่านไปผ่านให้มันผ่านไปด้วยดีถ้าคุณแม่ให้ผมรวยทุกเดือนที่ผ่านมันก็จะรวยตายห่าเลยถูกไหม มันก็ต้องมีสะดุดมีอะไรกันบ้าง ไอเดือนที่สะดุดผมจะขอท่านอยู่อย่างเดียวนะครับ เดือนไหนที่สะดุดผมจะไหว้ไหว้ท่านแล้วก็บอกท่านว่าคุณแม่ครับ เดือนนี้ถ้ามันจะสะดุด หรือมันจะไม่จะจะไม่ราบรื่น ก็ขอให้ค่าใช้จ่ายลูก ผ่าน แม่งผ่าน เดือนนี้เลยเนี่ยเดือนนี้ยังไม่พ้นเดือนเลย ผ่าน ค่าใช้จ่ายแม่งผ่าน เดือนหน้าว่ากันใหม่ไม่เป็นไร แต่เดือนนี้ขอผ่านก่อน แล้วก็ผ่านจริงๆคือมันพูดแล้วเหมือนเหมือนผมโม้ไหม เหมือนผมมาโม้ให้ทุกท่านฟังไหมว่า มึงมึงหลอกให้กูไปศรัทธาคุณไม่ต้องมาซื้อพระผมก็ได้นะฮะ คุณเอามาขายผมได้ด้วยซ้ำนะผมยินดีรับเช่าพระพุทโธ ทุกรุ่น นะฮะถ้าราคาตรงกัน มันก็มีพระพุทโธเนี่ย จะบอกให้มันมีหลายสภาพ อย่างไม่สวยเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่หลักพันจนถึงหมื่น สวยขึ้นมาหน่อยก็หมื่นหมื่นกว่าสวยขึ้นมาอีกก็หมื่นกว่าถึงสองหมื่น สวยขึ้นมาอีกก็สี่ห้าหมื่นก็มีแล้วแต่เนื้อแล้วแต่พิมพ์แล้วแต่สภาพ นะครับ ไม่จำเป็นว่าเนื้อดินแล้วจะต้องถูก เนื้อดินแพงก็มี ไม่จำเป็นว่าเนื้อผงที่ว่ากันแพงๆแล้วจะต้องแพงก็ไม่ใช่ ไม่สวยมันก็ถูก นะครับคือมันเหมือนเราไปซื้อ อะไรเดียว ซื้อโซฟาสักตัวนะอะ ยกตัวอย่างโซฟาเนี้ยหนึ่งหมื่นบาทสวยเลย แต่ทีนี้โซฟาอันนี้เป็นมือสองจำไว้นะว่าพระเครื่องไม่ใช่มือหนึ่งเพราะไม่ใช่พระใหม่ พระเครื่องเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่ ถ้าถ้าเปรียบเทียบนะแต่แต่ผมผมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงแต่ผมเปรียบเทียบว่าสมมติว่าพระเครื่องเป็นเป็นเป็นของมือสองแล้วกันเป็นของมือสองนะ เปรียบเทียบเล่นๆนะครับไม่ได้ไม่ได้จริงจังนะเดี๋ยวจะดราม่า ของมือสองเนี่ยต้องมีผ่านการใช้มาถูกไหมครับ ซึ่งพระเครื่องก็ต้องผ่านการใช้มาบางคนอาจจะห้อยแล้วไม่ได้คิดก็คือห้อยเปื่อยๆไม่ได้ใส่กระจกไม่ได้กรอบไม่ได้กันน้ำไม่ได้อะไรพระมันก็เสื่อมสภาพหน้าลื่นบ้างหักบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง พระเต็มเต็ม สมมติว่าขายได้หนึ่งหมื่นอะโซฟาขายได้หนึ่งหมื่นโซฟามีรูขายได้อะไร โซฟามีรูเฮ้ยโอ้ยตรงนี้แม่งเหล็กหักเว้ยเอ้ยตรงนี้แม่งไม้หักเว้ยเฮ้ยตรงนี้นั่งไปมันยวบเว้ยมันก็โอ้ย เอ้ยกลิ่นเหม็นเว้ยโซฟานี้เอ้ยขาดอีกโอ้โหหมูแมวกัดหนูกัดมันก็ลดหลั่นไปจากหนึ่งหมื่นบาทที่ราคามันสวยๆเนี่ยมันก็ลดหลั่นไปถ้าเราจะซื้อเนี่ย อาจจะเหลือสองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพันแล้วแต่แต่ไม่ได้เต็มราคาแน่นอน นะฮะแต่มันต้องสวยพระเนี่ย แค่จมูกแตะนิดเดียวเนี่ยจากองค์ละแสนเนี่ย โห เหลือสองสามหมื่นเลยนะ พระบางองค์เนี่ย หน้าสวยเลยทั้งเหรียญเลย แต่หลัง ยันยังดันหายไปตัวหนึ่งก็จบแล้วนะครับ พระเดิมๆขายได้สี่แสน ตัดหูมาขายได้แปดหมื่น นี่มันต่างกันขนาดนี้ เวลาซื้อขายพระกันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับ แต่อย่างพระพุทโธบางพิมพ์บางอย่าง เป็นล้านก็มีนะ พระพุทโธ มีเป็นล้านมีเป็นล้านนะเป็นแสนเป็นล้านนะ ส่งเข้ามากันได้นะฮะ ที่ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ส่งเข้ามากันได้นะฮะ เป็น D at D A Y สี่ห้าหกเก้า ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องอะไรผมรับเช่าหมดนะครับ พี่ๆก็สามารถส่งเข้ามากันได้ นะฮะเนี่ยเรื่องของคุณแม่บุญเรือนอีกหนึ่งเรื่องในตัวผมนะครับก็ จะประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วโอ้โหสำหรับผมเจอมาเยอะมาก นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีคนส่งเรื่องราวเข้ามาแล้วนะครับ คลิปหน้าผมจะมาเล่าประสบการณ์ของผู้ป่วยให้ฟังนะครับเป็นผู้ป่วยที่ เอ่อ รู้จักกันห่างๆแล้วกันนะฮะ ผมเป็นคนแนะนำเองนะครับว่าให้ ให้กราบคุณแม่แล้วจะดีขึ้น แล้วจะดีขึ้นหรือไม่ดีเดี๋ยวมาดูกันครับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ